อุบลราชธานีกับร่องรอยอิทธิพลของเมืองหลวง ภัยจากฝรั่งเศสถึงผ้าทอที่รัชกาลที่ห้าทรงชม ความเป็นมาของอุบลราชธานีมีร่องรอยที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมาย ในช่วงเวลาหนึ่งต้องยอมรับว่าอุบลราชธานีมีความสัมพันธ์กับเมืองหลวงมาตลอดโดยเฉพาะช่วงระยะแรก ดังเห็นได้จากร่องรอยทั้งในการเมืองการปกครอง สังคมและวัฒนธรรมอาทิการเรียกชาวอุบลราชธานีเป็นคน ชาติไทยบังคับสยาม จนถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างผ้าทอ หากจะกล่าวถึงพัฒนาการของจังหวัดอุบลราชธานี สามารถสืบค้นย้อนไปได้ถึงหลักฐานบรรพชนที่ผู้ค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์เชื่อว่า เป็นพวกเดียวกับบรรพชนคนสุวรรณภูมิไปจนถึงคนอีสานและคนไทย สุจิตต์วงษ์เทศบรรยายไว้ว่ามีอายุราวห้าแสนปีมาแล้ว หากย้อนกลับไปไม่ต่ำกว่าหมื่นปีมาแล้วพบหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการอยู่อาศัยตามเพิงผาที่บ้านไร่ ให้ ตำบลสบป่องกับถ้ำลอดตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นกลุ่มขนาดเล็กเคลื่อนย้ายไปตามแหล่งทรัพยากรและตั้งถิ่นฐานตามถ้ำหรือเพิงผา พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของอุบลราชธานีเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยหลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ยกฐานะบ้านห้วยแจนระแมเป็นเมืองอุบลราชธานี ช่วงปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า รัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งเมืองอุบลราชธานีรวบรวมผู้คนที่กระจายตามที่ต่างๆให้เป็นปึกแผ่นเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มตั้งเมืองในอาณาบริเวณในเขตปกครองใกล้เคียงอีกหลายเมืองนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองจนถึงรัชกาลที่สี่ซึ่งเหตุผลในการตั้งเมืองในภายหลังก็มีปัจจัยอื่นเพิ่มเข้ามา อาทิการเก็บภาษีอากร ยุคสมัยของรัชกาลที่ห้าเริ่มปรากฏความเปลี่ยนแปลงภายนอกทั้งในทางเศรษฐกิจและการเมืองเริ่มมีมหาอำนาจต่างชาติที่คุกคามประเทศเล็กจากพงศาวดารหัวเมืองมณฑลอีสาน บอกเล่าว่าเมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าโปรดให้หลวงภักดีณรงค์ ทัดไกรฤกษ์ ปลัดบัญชีกระทรวงมหาดไทยเป็นข้าหลวงกำกับราชการที่เมืองอุบลราชธานี สุจิตต์วงษ์เทศมองว่าครานี้ถือเป็นครั้งแรกที่เมืองอุบลราชธานีถูกควบคุมกำกับราชการโดยข้าหลวงที่ราชธานีกรุงเทพมหานครจัดส่งไปดูแลโดยที่คณะผู้ปกครองสูงสุดของเมืองยังคงทำหน้าที่ปกครองเมืองตามปกติ สืบเนื่องมาจากการคุกคามของฝรั่งเศสในดินแดนใกล้เคียงตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบ เป็นต้นมาเมื่อมีการแผ่อิทธิพลยึดดินแดนยวน เขมรลาวรัชกาลที่ห้าทรงเล็งเห็นว่าควรจัดข้าหลวงที่มีความสามารถไปประจำการรักษาพระราชอาณาเขตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชาการเป็นข้าหลวงใหญ่ตั้งกองบัญชาการที่เมืองอุบลราชธานี เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กรมหลวงพิชิตปรีชาการทรงตรวจราชการแล้วจึงเริ่มดำเนินการปรับเปลี่ยนระบบหลายด้าน อาทิระบบบัญชีเร่งรัดการเก็บเงินส่วยอากรจัดระบบกองทหารใหม่ออกประกาศให้เกณฑ์ทหารจ่ายเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนให้ทหาร และยังปราบโจรผู้ร้ายที่อาละวาดในหัวเมือง ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสนำกำลังจากเขมรยึดด่านเสียมโบก กลายเป็นเหตุการณ์บานปลายระหว่างสยามกับฝรั่งเศส อย่างกรณีรสเสือออ่างหนึ่งหนึ่งสองฝรั่งเศสนำเรือรบปิดอ่าวไทยลงเอยด้วยการลงสนธิสัญญาไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงรวมทั้งเกาะแก่งแก่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อเหตุการณ์สงบลงรัชกาลที่ ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เมื่อครั้งเป็นกรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์ เป็นข้าหลวงใหญ่ต่อจากกรมหลวงพิชิตปรีชากร กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงดำเนินการปรับเปลี่ยนอีกหลายประการ อาทิเปลี่ยนการเรียกตำแหน่งผู้ปกครอง ปราบปรามนักพนันและโจรมีตำแหน่ง ตาแสง สำหรับตรวจจับผู้ร้ายหมู่บ้านละสามคนระยะต่อมาก็ปรับปรุงการปกครองเมืองอุบลราชธานี ให้เรียกชื่อตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมืองอีกทั้งยังมีการสำรวจสำมะโนครัว จดทะเบียนเป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ยังมีประกาศให้เรียกเมืองอุบลราชธานี ว่าสังกัดอยู่มณฑลตะวันออกเฉียงเหนือ และเรียกชาวอุบลราชธานีว่าคน ชาติไทยบังคับสยาม อาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศอธิบายสาเหตุการเปลี่ยนชื่อเรียกว่าเป็นผลมาจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงตกเป็นของฝรั่งเศส ฝั่งขวาเป็นของสยามจึงต้องแสดงลักษณะสยามให้เป็นทางการเพื่อมิให้ถูกฝรั่งเศสคุกคาม การเปลี่ยนแปลงในหลายระยะตลอดช่วงที่กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงปฏิบัติงานเมื่อเสด็จมาประทับที่เมืองอุบลราชธานีส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อย่างมาก ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็ส่งผลกระทบต่อเจ้าเมืองและข้าราชการผู้ใหญ่บางรายที่เสียหมดอำนาจหรือเสียผลประโยชน์ ภายหลังจึงเกิดเหตุ ขบถผู้มีบุญในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นอกเหนือจากความเปลี่ยนแปลงในเชิงการปกครองแล้ว ในด้านวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตทั่วไปนั้นก็มีหลักฐานเกี่ยวกับการถวายรายงานดังพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์หลังจากกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ส่งผ้าไหมเมืองอุบล ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายว่า ส่งผ้าเยรอบับลาวมาให้นั้นได้รับแล้ว ผ้านี้ทอดีมากเชียงใหม่สู้ไม่ได้เลย ถ้าจะยุให้ทำมาขายคงจะมีผู้ซื้อ ฉันจะรับเป็นนายหน้าส่วนที่ส่งมาจะให้ตัดเสื้อถ้ามีเวลาจะถ่ายรูปให้ดูแต่อย่าตั้งใจคอยเพราะจะถ่ายเมื่อใดบอกไม่ได้ ใจความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ห้าย่อมแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของการทอผ้าในพื้นที่อุบลราชธานี เอกสารด้านวัฒนธรรมที่จัดทำและรวบรวมข้อมูลโดยหน่วยงานราชการบรรยายว่า แต่ละท้องถิ่นในอุบลราชธานีมีประเพณีปฏิบัติหลากหลายแต่วัฒนธรรมการแต่งกายส่วนใหญ่เป็นไปตามชาวอุบลราชธานี เชื้อสายลาวนิยมแต่ง เสื้อผ้าในอดีตก็ได้รับอิทธิพลจากกรุงเทพมหานคร ภาพถ่ายและผ้าที่ตกทอดมาถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่า สุภาพสตรีชาวอุบลราชธานีในสมัยก่อนนั้นนิยมนุ่งผ้าซิ่นลายล่องทอด้วยไหมเงินหรือไหมคำ ทอง สวมเสื้อลูกไม้แบบยุโรปอันเป็นเครื่องแสดงฐานะของสตรีชั้นสูงของเมืองอุบล แทนการนุ่งผ้าโจงกระเบนและสวมเสื้อลูกไม้เช่นเดียวกับสตรีชาววังในกรุงเทพมหานคร ทำให้เห็นว่าผ้าซิ่นไหมเงินหรือไหมคำลายล่องเป็นเอกลักษณ์ของสตรีชั้นสูงในสมัยนั้น อย่างไรก็ตามยังมีผู้นำสตรีชั้นสูงในสมัยนั้นอย่างหม่อมเจียงคำ ชาวอุบลราชธานีผู้เป็นชายาในกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ก็ทรงรักษาเอกลักษณ์การแต่งกายของชาวอุบลราชธานีไว้ สำหรับผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันของชาวอุบลราชธานี มีหลายแบบกรรมวิธีการทอก็แตกต่างกันผ้าซิ่นในท้องถิ่นก็มีหลากหลายชนิด อาทิผ้าซิ่นทิวซิ่นคั่นซิ่นหมี่การทอผ้าที่นี่ล้วนมีกรรมวิธีที่ละเอียดประณีต ผ้ามีคุณภาพมาแต่โบราณจึงไม่แปลกที่จะมีความเชื่อหรือข้อห้ามเกี่ยวกับการทอผ้าตกทอดกันมา คุณนิวัฒน์กองเพียรยกตัวอย่างความเชื่อเกี่ยวกับการทอผ้าของชาวอุบลราชธานี ไว้ว่าห้ามสาวไหมในวันพระขณะที่ย้อมสีครั่งห้ามคนท้องคนหัวงอกหรือพระเข้าใกล้ในขณะที่ย้อมเพราะสีของไหมาจากกระดำกระด่างหรือไม่ติดสีเลย ห้ามย้อมสีในวันศีลคือวันพระสีจะด่าง ห้ามนุ่งซิ่นหรือเสื้อใหม่ในวันอังคารหรือวันเดือนดับ ห้ามเอาผ้าซิ่นตากไว้ในที่สูงหรือหน้าบ้าน ผ้าที่ใช้กับร่างกายที่ต่ำกว่าสะดือลงไปจะไม่เอามาตัดเป็นเสื้อใส่ เพราะถือเป็นเรื่องไม่ดีแต่ผู้ชายสมัยใหม่ก็มีบ้างที่เอาผ้าถุงผู้หญิงมาตัดเสื้อใส่กันโดยที่อาจรู้หรือไม่รู้ก็ได้